สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตบ้านให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ หลังจากที่เราเข้าอยู่จริงซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านจนครบหมดแล้วนะครับ จะมาดูกันว่าบ้านขนาด 60 ตารางเมตร มันจะเล็กเกินไปหรือเปล่า มันจะแคบเกินไปหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราซื้อเฟอร์นิเจอร์และข้าวของเครื่องใช้เข้าบ้านจนครบหมดแล้วนะครับ เรามาดูตรงเสาหน้าบ้านนะครับ เสาหน้าบ้านผมจะติดเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ จะใช้การติดแบบกาวสองหน้านะครับ กาวนาโนกาวอเนกประสงค์นะครับ ที่เวลาเราลอกออกแล้วจะไม่เป็นคราบกาว ผมจะไม่ได้เจาะแล้วก็ยึดสกรูนะครับ เวลาเราจะแกะเปลี่ยนหรือถอดไม่ได้ใช้นะครับ เสาเราจะได้ไม่มีรูพุนหรือว่าแตกเสียหายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโต๊ะบาร์นะครับ ที่แรกผมว่าจะเอาไว้ข้างในบ้านนะครับ ตรงที่มีไฟแขวนนะครับ แต่ว่าเวลาเรามีปาร์ตี้กันหรือว่ามีเพื่อนมาดื่ม เราก็จะใช้โต๊ะนี้นะครับ ไปวางตรงสวนหญ้าแล้วก็นั่งดื่มกันนะครับ ต่อไปเราไปดูซิงค์ล้างจานกันครับ ซิงค์ล้างจานผมจะไว้ข้างบ้านแบบนี้นะครับ ท่อน้ำดีและก็ท่อน้ำทิ้ง ผมให้ช่างเขาเดินท่อให้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วผมไปสั่งซิงค์ล้างจานมา แล้วก็ต่อท่อน้ำดีและก็ท่อน้ำเสียเองนะครับ ส่วนชั้นวางจานนี้นะครับ มีฟังก์ชันเยอะมากนะครับ มีที่วางช้อน มีที่ใส่มีด มีที่ใส่ตะเกียบ มีที่วางแก้วนะครับ มีที่วางเขียง มีที่ วางฝาหม้อ มีที่วางถ้วย มีที่วางจานนะครับ แล้วก็มีที่ ใส่ฟองน้ำ และก็ฝอยขัดหม้อ และชั้นวางจานตัวนี้นะครับ สามารถปรับความกว้างได้นะครับ โดยมีตัวยึดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็ปรับเลือกได้ว่าเราจะให้กว้างขนาดไหนนะครับ แล้วก็ยึดด้วยจุกสูญญากาศตรงนี้นะครับ มันพอดีกับซิงค์ล้างจานตัวนี้เลยนะครับ ตอนแรก คิดว่ามันจะไม่พอดีแล้วนะครับ ถ้าไม่พอดีผมก็จะใช้การเจาะแล้วก็ยึดสกรูนะครับ ต่อไปก็ไปดู ราวตากผ้านะครับ ราวตากผ้าผมก็จะเลือกขนาดที่มันพอดีกับ ทางเท้าตรงนี้นะครับ เราจะได้สามารถเลื่อนเข้าไปเก็บตรงหลังบ้านได้นะครับ เวลาเรากลัวฝนตกเราก็สามารถ ลากเข้ามาตากในบ้านได้นะครับ เพราะราวตากผ้าตัวนี้มันมีล้อด้วยนะครับ เวลาเราจะกินข้าวหรือมีเพื่อนมา เราอยากให้บ้านโล่งๆ เราก็สามารถ เลื่อนเข้าไปเก็บไว้ตรงหลังบ้านได้นะครับ เพราะว่าราวตากผ้าเรามันมีล้อแล้วก็ขนาดที่พอดีกับ ทางเท้าบ้านพอดีนะครับ ต่อไปเราไปดูข้างในบ้านกันนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เราไปดูตรงผ้าม่านกันก่อนครับ ผ้าม่านผมจะใช้เป็นผ้าม่านสีดำนะครับ และราวของผ้าม่านผมจะใช้เป็นแบบสปริงยึดแบบนี้นะครับ มันจะดันเสาทั้งสองฝั่งนะครับ ผมจะไม่ใช้เป็นแบบยิงสกรูยึดกับผนังนะครับ เพราะว่าถ้าใช้แบบนั้น มันจะต้องยึดตรงกลางของราวด้วยนะครับ เวลาเราเปิดผ้าม่านไปแบบนี้นะครับ ถ้ามีสกรูยึดตรงกลางเนี่ย มันจะไม่สามารถเปิดกว้างแบบนี้ได้นะครับ มันจะบังประตูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผ้าม่านเราก็จะไม่บังประตูเลยนะครับ ส่วนหน้าต่างตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่กว้างมากนะครับ เราก็จะมีสกรูยึดแค่มุมซ้ายแล้วก็มุมขวานะครับ แล้วก็จะสามารถเลื่อนได้สุดเลยนะครับ ก็จะไม่บังหน้าต่างเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูห้องรับแขกกันนะครับ หลังจากที่เรานำโซฟาและก็โต๊ะวางทีวีเข้ามานะครับ ก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้นะครับ ก็ยังถือว่ากว้างอยู่นะครับ ยังไม่แคบจนเกินไปนะครับ โต๊ะวางทีวีผมก็จะเลือกเป็นแบบมีประตูปิดทึบหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้บ้านมันดูโล่งนะครับ เวลาเราเก็บของเยอะๆเราก็จะสบายตาบ้านก็ไม่ดูรกนะครับ แล้วก็ต้องเลือกโต๊ะวางทีวีที่มีขนาดลึก 40 เซนนะครับ เพื่อที่จะสามารถวางเครื่องเสียง power amp หรือว่าเครื่อง AVR ได้นะครับ ส่วนทีวีผมก็ต้องเลือกใช้ขนาด 65 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะมีพื้นที่วางลำโพงซ้ายขวาได้ และก็มีพื้นที่วางตู้ซับเบสและถังขยะ และก็สามารถวางพัดลม 16 นิ้วได้นะครับ ต่อมาจะเป็นโซฟานะครับ โซฟาตัวนี้จะเป็นการสั่งทำแบบ Pre-order นะครับ จะเป็นขนาดกว้างหรือยาวประมาณ 2 เมตร 15 เซนนะครับ และก็สามารถปรับนอนได้ พอเราปรับนอนแล้วก็จะเหลือพื้นที่ให้เดินอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าโซฟาตัวนี้ผมไม่ได้วางติดผนังนะครับ พอเราเหลือพื้นที่ไว้เพื่อที่จะมาปรับนอนนะครับ ถ้ามีแขกมาพักบ้านเราก็สามารถใช้โซฟาตัวนี้เป็นเตียงนอนได้เลยนะครับ เมื่อเราปรับนอนแล้วนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ประมาณ เมตร 80 เซนนะครับ แล้วก็สามารถนอนได้สุดตัวเลยนะครับ และความกว้างของโซฟาอาจจะเทียบเท่าที่นอน 5-6 ฟุตเลยนะครับ สามารถนอนได้ 2-3 คนเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบนอนดูหนังก็เลยสั่งโซฟาที่มันสามารถปรับนอนได้นะครับ และโซฟาตัวนี้มีที่วางแก้วทั้งซ้ายและขวาด้วยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้เก็บของและก็รีโมทได้ทั้งซ้ายและขวาด้วยนะครับ หรือว่าจะไว้ใส่ขนม ไว้กินไปด้วยดูหนังไปด้วยก็ได้นะครับ ความลึกก็ลึกพอสมควรเลยนะครับ น่าจะเก็บของได้เยอะอยู่นะครับ เฟอร์นิเจอร์ส่วนมากที่ผมเลือกผมก็จะเลือกที่มันสามารถเก็บของได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถปิดทึบไม่ให้เห็นของด้านในได้นะครับ บ้านเราจะได้ดูโล่งไม่รกนะครับ ต่อมาเรามาดูม่านตรงหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ผมจะใช้ม่านที่มันเป็นเหมือนกระดาษนะครับ แต่ไม่ใช่กระดาษหรอกนะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะเราสามารถทำให้มันเท่ากับขนาดหน้าต่างของเราได้พอดีเลยนะครับ ถ้ามันพอดีนี้มันจะสวยนะครับ เวลาเราพับม่านหน้าต่างเก็บ เราก็จะเห็นแค่หน้าต่างของเรานะครับ เราก็จะไม่รู้สึกถึงม่านเลย เราจะรู้สึกเหมือนมันมีแค่หน้าต่างนะครับ แต่มันจะมายากตรงที่เวลาเราพับเก็บนะครับ เราต้องพับไปทีละชั้นทีละชั้น แล้วก็ใช้กิ๊บหนีบไว้นะครับ แต่ผมก็เลือกใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าราคามันถูก ผมใช้กับบานกระทุ้งทั้งหมด 7 บานก็ใช้เงินแค่ 300 บาทเองนะครับ ตอนที่ผมซื้อมามันจะเป็นขนาด 90 เซนนะครับ แล้วก็มาใช้มีดหั่นนะครับ ให้มันได้ขนาดเท่ากับหน้าต่างเรานะครับ 1 ผืนเราก็จะแบ่งใส่กับหน้าต่างเราได้ 2 บานนะครับ และก็เหลือเศษ 10 เซนเราก็ทิ้งไปนะครับ วิธีติดผมก็ใช้กาว 2 หน้านะครับ ที่เราสามารถแกะออกแล้วไม่มีคราบกาวนะครับ ต่อไปเรามาดูหลังบ้านกันครับ ผนังตรงนี้เราสามารถใช้เก็บที่ตักขยะ ถังขยะ แล้วก็ไม้กวาดได้นะครับ เวลาเราอยู่ในบ้านเราก็มองไม่เห็นไม้กวาดเลยนะครับ พื้นที่เล็กๆตรงนี้ก็มีประโยชน์นะครับ แล้วมาดูพื้นที่ตรงนี้ครับ ที่ผมเว้นวรรคไว้นะครับ เพื่อวางเครื่องซักผ้านะครับ เป็นเครื่องซักผ้าของซัมซุงนะครับ ขนาด 16 กิโลกรัม กว้าง 65 เซน ลึกลงไปประมาณ 70-75 เซนนะครับ ต่อมาเป็นตู้เก็บของนะครับ เป็นตู้เหล็กสูงประมาณ 1.80 มตร กว้างประมาณ 85 เซนนะครับ ถัดมาเป็นตู้เย็นของซัมซุงนะครับ ขนาด 7.3 คิว กว้างประมาณ 55 เซนนะครับ ถัดมาเป็นตู้เก็บกับข้าวนะครับ เราสามารถใช้เป็นตู้สูงก็ได้นะครับ 2 ชั้น 3 ชั้นก็ได้นะครับ เราก็สามารถนำตู้กับข้าวตู้เล็กนี้มาวางตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะมาใช้งานกับปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ ใช้หม้อหุงข้าว เครื่องปั่น หม้อทอดไร้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และก่อนอื่นเราไปแวะกันที่ห้องน้ำก่อนนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างนะครับ อย่างแรกก็คือถังน้ำนะครับ ไว้เก็บน้ำไว้ใช้เวลาน้ำไม่มานะครับ และก๊อกน้ำนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้สายฝักบัวนะครับมาต่อ เพราะว่าก๊อกตัวนี้มันเป็นหัวเกลียวนะครับ ตอนที่ต่อไว้นะครับ ก็เลยต้องใช้สายแบบนี้เพื่อมาเปิดน้ำใส่ถังน้ำไว้นะครับ และที่ชั้นวางนะครับ ก็จะมีพวกยาสีฟันครีมอาบน้ำแชมพูนะครับ และที่ห้องน้ำก็ใช้เป็นที่เก็บไม้ถูพื้นด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือห้องนอนนะครับ ห้องนอนขนาด 3 เมตรคูณ 3 เมตร หรือ 9 ตารางเมตรนะครับ จะมีพื้นที่ให้ใส่อะไรบ้างไปดูกันนะครับ ที่เห็นอันดับแรกก็คือที่นอนขนาด 5 ฟุตนะครับ และที่นอนตัวนี้ก็มีที่เก็บของให้เป็นแบบลิ้นชักนะครับ 2 ลิ้นชัก ก็สามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เพราะว่าลิ้นชักไม่ได้สูงมาก ที่นอนขนาด 5 ฟุตก็จะสามารถนอนได้แค่ 2 คนนะครับเรามาดูพื้นที่ในห้องนอนกันครับ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ที่สามารถวางพัดลมได้นะ ผนังก็สามารถติดทีวีจอแบนได้อีก1เครื่อง ส่วนฝั่งนี้ผมก็ใช้เป็นที่วางตู้เสื้อผ้า ตะกร้าเสื้อผ้า และก็ถังขยะนะครับ ตู้เสื้อผ้าจะมีหน้ากว้าง 1 เมตร 20 เซน และก็สูง 1 เมตร 80 เซนนะครับ แล้วก็จะเหลือพื้นที่ว่างให้เดินตรงนี้อีกนะครับ สามารถเปิดประตูเสื้อผ้าได้สุดพอดีนะครับ และเฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนนะครับ ของทุกอย่างผมจะเน้นเป็นสีขาวนะครับ เพื่อไม่ให้ห้องมันดูแคบและก็อึดอัด ห้องเราจะได้ดูกว้างนะครับ และพื้นที่ที่ผมใช้วางตะกร้าเสื้อผ้าและถังขยะ เราสามารถใช้โต๊ะแป้งมาวางแทนได้นะครับ ใช้โต๊ะแป้งขนาด 60 เซนนะครับ ความกว้าง แล้วเราก็เอาตะกร้าเสื้อผ้าไปไว้ตรงนู้นแทน พอเรามีโต๊ะแป้งมาวางตรงนี้ เราก็จะมีโต๊ะไว้วางมือถือนะครับ เสียบชาร์จตรงนี้ได้ และสำหรับวันนี้ก็จะมีเท่านี้แหละนะครับ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันว่าหลังจากที่เรานำเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านแล้ว บ้านเรามันเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ